สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับรถ SSANGYONG นะคะ วันนี้คุณลูกค้ามาพบในส่วนของตัวจอ Android Kanzen ของทางร้านเรานะคะ วันนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นสเปค แรมสาม ROM สามสิบสอง นะคะ CPU แปด core อ่าเรามาชมในส่วนของสเปคนะคะระบบปฏิบัติการนะคะ Android เวอร์ชันสิบสอง นะคะอ่าความความละเอียดของหน้าจอนะคะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะอ่า CPU หนึ่งจุดแปด Octa Core นะคะ แรมสี่ ROM สามสิบสอง นั่นเองนะคะอ่ะเรามาชมในส่วนของแอปพลิเคชันหลักๆเลยนะคะ ที่ทางร้านลงไว้ให้ก็จะมีในส่วนของอ่ะ Disney Plus Netflix YouTube Premium นะคะหรือ Google Map อะไรต่างๆ ก็คือลงไว้ให้ในเครื่องเลยนะคะ หากกรณีที่คุณลูกค้าอยากจะเพิ่มแอปพลิเคชันเพิ่มเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้อีเมล password ได้เลยนะคะอ่ะส่วนการใช้งานของตัวจอตัวนี้นะคะ ก็ระบบปฏิบัติการคล้าย Android ทั่วไปนะคะ เหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ถึง ห้าจี นะคะ และยังสามารถใส่ซิมได้ด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณลูกค้าเลยนะคะเนาะในส่วนของอ่าตัวจอนะคะ ก็ใช้งานไม่ยากนะคะ เรามาลองเล่นในส่วนของตัว YouTube กันเลยนะคะ YouTube นะคะ เราก็สามารถใช้งานเหมือนทั่วไปได้เลยเนาะอ่ะตัวนี้จะเป็น YouTube Premium นะคะ ไม่มีโฆษณาคั่นนะคะ แล้วเรามาแบ่งสองหน้าจอกันดีกว่านะคะ เล่นเล่นเพลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ดู Google Map ไปด้วยนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะ ซึ่งความไวของตัวจอนะคะ ค่อนข้างที่จะเสถียรมากๆเลยนะคะอ่ะสวนสัตว์ Safari World นะคะ ความแม่นของเสียงนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ แม่นมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วมาแบ่งสองหน้าจอกันนะคะจึ๊บจึ๊บอ่าเลือก map นะคะ แล้วก็เลือก YouTube มาอีกหน้าหนึ่งนะคะ ซึ่งสามารถใช้งานได้สองหน้าแบบลื่นๆเลยนะคะอ่าไม่สะดุดเลยนะคะ ถ้าเราอยากจะดูแค่ Google Map นะคะ ก็สามารถเปิดเป็นหน้าใหญ่ได้เลยนะคะอ่าในส่วนของแอปอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Netflix นะคะ ก็ลงชื่อเข้าใช้โดยปกติเลยนะคะ เหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปเนาะ เหมือนเวลาเราเข้าใช้อีเมล password นะคะ ในเรื่องของเสียงนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้ามันดีขึ้นกว่าเดิมไหมมาค่ะเรามาชมกันเลยนะคะอ่าเพิ่ม volume เสียงนะคะอ่าลืมบอกไปนะคะ ระบบเดิมนะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะอ่าอันนี้จะเป็นเสียง standard นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังล็อกกันนะคะ สังเกตนะคะ volume ของตัวเสียงนะคะเนาะในเรื่องของมิติค่อนข้างที่จะมีมิติมากขึ้นกว่าเดิมนะคะอ่าแล้วเราสามารถเลือกเองก็ได้นะคะ ปรับสามารถปรับจูนตามตามเสียงที่เราต้องการได้เลยอ่าเป็นประมาณนี้นะคะ เราสามารถเลือกตำแหน่งเสียงได้นะคะอ่าตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะคะสามารถเลือกได้นะคะอ่าขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบนะคะเนาะเบื้องต้นนะคะก็ใช้งานไม่ยากนะคะ วิธีการปรับแสงลดแสงนะคะอ่าปัดจอลงมาค่ะ ใช้วิธีการปัดจอลงมานะคะอ่าแล้วก็ปรับแสงลดแสงตามความชอบของเรานะคะ หรือว่าสามารถแบบเลือกเป็นโหมดสบายสายตาก็ได้นะคะอ่าก็จะตัดแสงสีฟ้าไปนั่นเองนะคะ หรือกลางคืนนะคะอ่ามันแสบตาเนาะคุณลูกค้าก็สามารถที่จะปิดจอไปได้เลยนะคะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ ก็ใครที่สนใจนะคะก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเนาะ งานนี้นะคะ สี่สิบห้า ใบเทานะคะ